อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีระพลนะครับใน บี ที Channel ของเรานะครับฟุตบอลวันอาทิตย์ครับในวันที่แฟนปีศาจแดงเซ้งเซ็งนะฮะอ่ะสวัสดีคุณสุวรรณพี่ศิวัฒน์นะครับพี่พิพัฒน์พี่ปัทมาพี่หญิงเร นะครับแล้วก็ทุกๆท่านคุณวีรวัฒน์นะฮะก็เสมอ สองนัดในบ้านในลีกล่าสุดหนึ่งแต้มโอ้โหจากหกคะแนนพระเจ้าหล่นไปห้าแต้ม มันจะไปลุ้นแชมป์ได้ยังไงเอาแค่ลุ้นไม่ต้องได้ นะฮะในขณะที่เชลซี อย่างว่าล่ะซานต้าเป็นตัวใบแดงนะฮะก็กลับมาชนะสามประตูต่อหนึ่ง นะเมื่อวานก็ให้คำทำนายไปถูกสองคู่เชลซีกับไลป์ซิกไลป์ซิกเกือบแย่นะครับช่วงแรก ศูนย์ศูนย์ แต่ว่าพอโบคุมจะบุกก็ยิงได้สามลูกเลย นะครับ เอ่อแมนยูไนเต็ดก็เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบเกือบแพ้ด้วยนะฮะลูกสุดท้ายถ้าไม่โดนจับล้ำหน้าก็แพ้แล้ว ดีทอมเดวิดยังส่งช้าไปหน่อย นะครับอ่ะค่ำคืนนี้ครับมีพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้บาร์ซ่าก็แพ้นะตามคาดเลยผมนั่งดูดูโซเลสยิงเข้าไป นะครับวันนี้ลาลิก้าสเปนมีเรอัลมาดริดออกไปเยือนเอสปันยอลนะครับมีบาเยิร์นมิวนิกเจอแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ พรีเมียร์ลีกอังกฤษผมไปที่สเปอร์เจอแอสตันวิลล่าครับเล่นที่ ลอนดอนนะครับวันนี้ ไปคู่ที่สูสีครับวิลล่าเกมล่าสุดเล่นดีมากกับแมนยูไนเต็ดนะครับทำให้สเปอร์เนี่ยหลังชนฝามากๆเลยครับก่อนไปเบรกทีมชาติถ้าแพ้อีกเนี่ยโอกาสที่นูโน่ จะโดนพิจารณาปลดนี่ก็มีสูงเพราะว่าเบรกทีมชาติส่วนใหญ่เขาจะปลดกุนซือกันแม้ว่าจะเร็วเกินไปหน่อยนะฮะกับแมตช์ที่หกแมตช์ที่เจ็ดแบบนี้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ต้องกลับมาให้ได้ครับผมว่าอย่างน้อยๆสเปอร์ต้องไม่แพ้ในบ้านตัวเองนะครับแม้ว่าวิลล่าจะเล่นดีแค่ไหน แดนนี่อิงอะไรแบบนี้กำลังเล่นดีมากนะครับผมให้สเปอร์หนึ่งแอสตันวิลล่าหนึ่งครับค่ำคืนนี้เตะสองทุ่มนะครับสองทุ่มมีเตะถึงสามคู่นะฮะก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับแมนซิตี้นะครับเอ่อ คู่ที่สองบาเยิร์นมิวนิกเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตครับแฟรงก์เฟิร์ตฟอร์มตกไปเยอะมากฤดูกาลนี้ไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วนะครับที่เปลี่ยนกุนซือจากเอดิฮูเตอร์เป็นคนอื่นนะครับทำให้ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่เราเคยรู้จักที่มีทั้งไอ อังเดรซินวาก็ย้ายไปแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวเปิดหลายๆคนก็ไม่มีตัวจบสกอร์ล่าสุดนะครับทำให้ดูทรงแล้วเนี่ยวันนี้คงโดนบาเยิร์นถล่มแน่ๆบาเยิร์นเข้าแก๊ปแล้วนะครับนาเกลส์มันเก่งมากเลยตอนนี้ นะครับมีสองประตูขึ้นไปแน่นอนครับสำหรับเสือใต้นะครับ ไปที่เรอัลมาดริดครับเจอเอสปันยอลครับมาดริดเพิ่งจะแพ้เชอริฟมาในแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้ออกไปเยือนเอสปันยอลที่กาตาลัน นะครับน่าจะเป็นเกมที่พวกเขาอยากแก้ตัวมากๆหลังจากที่ขายหน้าเหมือนกันนะครับแพ้ทีมจากมอลโดวาไปนะครับวันนี้มาดริดจะเอาชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูครับเพราะฉะนั้นสามคู่นี้ครับพรีเมียร์ลีกสเปอร์เสมอวิลล่า นะครับเอ่อบุนเดสลีกาบาเยิร์นถล่มแฟรงก์เฟิร์ตครับแล้วก็เรอัลมาดริดเฉือนเอสปันยอลแค่หนึ่งประตูนะครับช่องของเรา บี ที Channel เอ็ม เอ็ม แปด แปด นิว ดอท คอม ครับแล้วเดี๋ยวไปตามบอลใน TikTok ได้นะฮะมีแฟนบอลตะโกนโอเล่เอาด้วยแต่ว่าเป็นเด็กๆนะจะเป็นยังไงร้อนฉ่าแค่ไหนลองไปดูใน TikTok ครับ search หาชื่อผม พี โอ พี ดับเบิลยู อี อาร์ เอ พี โอ แอล หรือว่าใครไม่มี TikTok ก็ลอง search หาใน Google ได้นะครับชื่อผมนะฮะ พี โอ พี ดับเบิลยู อี อาร์ เอ พี โอ แอล สวัสดีพี่พี่พี่พักด้วยนะฮะบอกว่าฟันเดอร์เบกจะตอบโจทย์การเล่นเร็วของโรนัลโดนะแต่โอเล่ด่าบอกอย่าน้อยใจนะน้อยใจไม่ส่งลงนะ <laughs> สวัสดีครับ